ตอนที่ 457 เจ้ามาเป็นคนตัดเถอะ พังอวินเดินไปหยุดตรงหน้าหินหยาบทั้ง6ชิ้นเขาตวัดปากกาขีดเส้นลงบนหินแต่ละก้อนด้วยความรวดเร็ว เมื่อเห็นท่าทางของพังอวินหลินเย่วและพวกทั้งสี่คนก็เดินเข้ามาใกล้พวกเขารู้ดีว่าถึงเวลาประกาศผลคะแนนสุดท้ายแล้ว พังอวินเริ่มขีดเส้นบนหินชุดของหลินเย่วก่อนหลินเย่วจดจ้องตามรอยปากกานั้นพลางเปรียบเทียบกับผลการประเมินในใจของตนไปตลอดทาง เมื่อเส้นสุดท้ายถูกลากเสร็จหลินเย่วก็ลอบถอนหายใจด้วยความโล่งอกรอยตัดนี้ไม่ต่างจากที่เขาคาดการไว้แม้แต่นิดเดียวเขาหันไปมองเซี่ยวีปินพบว่าสีหน้าของอีกฝ่ายดูเคร่งขรึมขึ้นมาดูท่าเส้นที่พังอวินขีดคงจะผิดไปจากที่เขาประเมินไว้ จากนั้นพังอวินจึงเริ่มขีดเส้นบนหินของกลุ่มฮวารูเยียนและเหอโย่จ้างทั้งสองสบตากันแล้วยิ้มบางๆก่อนจะสอดประสานนิ้วทั้งห้าจับมือกันแน่นจ้องมองการเคลื่อนไหวของพังอวินไม่ถึง10 วินาทีต่อมาพังอวินก็ขีดเส้นเสร็จสิ้นบนใบหน้าของเหอโย่จ้างปรากฏรอยยิ้มที่ผ่อนคลายลง เมื่อขีดเส้นจบขั้นตอนต่อไปก็คือการตัดหิน ได้ยินมาว่าทักษะการตัดหินของเจ้าเก่งกาจนักครั้งนี้ก็ให้เจ้าเป็นคนตัดแล้วกันพังอวินหันไปยิ้มให้หลินเย่วหลินเย่วชะงักไปครู่หนึ่งเขาไม่คิดว่าพังอวินจะยื่นข้อเสนอเช่นนี้ ถ้าอย่างนั้นผู้น้อยก็มิอาจปฏิเสธหลินเย่วยิ้มตอบเขาดูออกว่าสีหน้าของพังอวินไม่ได้ให้ทางเลือกแก่เขาเลยในเมื่อเป็นเช่นนี้เขาก็ได้แต่รับงานที่ออกแรงแต่ไม่ได้หน้าชิ้นนี้มาทำเมื่อมาถึงเครื่องตัดหินทันทีที่มือสัมผัสตัวเครื่องหลินเย่วพลันเกิดความรู้สึกอยากจะเดินเครื่องแล้วกดใบเลื่อยลงไปในทันทีทำไมถึงเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาตอนนี้ได้นะหลินเย่วยิ้มขื่นในใจความรู้สึกอยากตัดหินเช่นนี้เป็นสิ่งที่หาโอกาสได้ยากยิ่งแม้แต่ละครั้งจะต้องใช้สมาธิขั้นสูงแต่ปกติจะสิ้นเปลืองพลังจิตไม่มากนักทว่าสำหรับหลินเย่วในตอนนี้ต่อให้ต้องเสียพลังจิตไปเพียงน้อยนิดเขาก็แทบจะทนไม่ไหวพลังจิตของเขาตอนนี้อาจไม่พอจะรองรับการตัดแม้เพียงมีดเดียวเสียด้วยซ้ำหากเขากัดฟันทนจนจบได้ก็นับว่าสวรรค์เมตตาแต่หากพลังจิตหมดลงกลางคันเขาเกรงว่าจะควบคุมใบเลื่อยไม่ได้จนทำให้หยกชั้นดีก้อนนี้ต้องกลายเป็นของเสียไปถ้าเป็นแบบนั้นเขาคงต้องรับผิดชอบหนักหนานักใช้วิธีที่มั่นคงหน่อยดีกว่า หลินเย่วถอนหายใจเบาๆเริ่มปรับตำแหน่งใบเลื่อย เมื่อเห็นท่าทางของหลินเย่วเหอโย่จ้างก็ขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาคลุกคลีกับหลินเย่วมานานย่อมรู้ดีว่าจังหวะไหนที่หลินเย่วจะใช้มีสะเทือนขวัญอันน่าทึ่งนั่นออกมาเมื่อกี้เห็นชัดๆว่ามีสัญญาณนั้นแล้วทำไมหลินเย่วถึงต้องสะกดมันไว้ด้วยแต่เมื่อเห็นใบหน้าที่ดูเหนื่อยล้าฝืนทนของหลินเย่วเหอโย่จ้างก็พลันเข้าใจและอดไม่ได้ที่จะเป็นห่วงสุขภาพของอีกฝ่ายทว่าหลินเย่วเข้มแข็งกว่าที่เหอโย่จ้างคิดมากเขาปรับตำแหน่งใบเลื่อยอย่างรวดเร็วเดินเครื่องและกดมีดลงไปโดยตรง พังอวินมองทักษะอันเชี่ยวชาญของหลินเย่วแล้วแอบพยักหน้าในใจเขาได้รับฟังมาจากผู้เฒ่าเมิ่งว่าหลินเย่วตัดหินได้เก่งมากวันนี้ได้เห็นกับตาจึงรู้ว่าไม่เกินจริงเลยทั้งรวดเร็วและแม่นยำหากเขารู้ว่าหลินเย่วยังมีไม้ตายมีดสะเทือนขวัญซ่อนอยู่อีกไม่รู้ว่าเขาจะมีสีหน้าอย่างไร เมื่อเสียงเลื่อยเสียดสีสีดังกึกก้องจบลงหินหยกดิบชิ้นแรกก็ถูกตัดออก ตอนที่หลินเย่ว์หยุดเครื่องทุกคนต่างจ้องไปที่หน้าตัดและเห็นเนื้อหยกเขียวขจีปรากฏขึ้นทันทีทว่าเนื้อหยกนี้ไม่ได้ทำให้ใครตื่นเต้นนักเพราะนี่ไม่ใช่การพนันหินแต่เป็นการตรวจสอบผลการประเมิน หน้าที่เจียนหยกออกมาไม่ใช่เรื่องของหลินเย่ว์ผังอวินหยิบเครื่องเจียระไนแล้วย่อตัวลงเริ่มจัดการกับหินก้อนนั้น ไม่นานนักหยกน้ำแข็งสีเขียวสดยาวประมาณ 12 เซนติเมตรกว้าง 7 เซนติเมตรหนา 5 เซนติเมตรก็มาอยู่ในมือของผังอวิน เมื่อมองดูหยกชิ้นนี้หลินเย่ว์ทั้งโล่งอกและแอบส่ายหน้าเล็กน้อยแม้ข้อสรุปที่เขาได้มาจะตรงกับสภาพหยกโดยรวมแต่ก็ยังมีจุดที่คลาดเคลื่อนไปบ้างทว่ายังดีที่มันไม่มากเกินไปเขายังมีพื้นที่ให้พัฒนาได้อีก หินชิ้นนี้ข้าให้ราคาที่ 710,000 ทุกท่านคงไม่มีข้อสงสัยนะ พังอวินเอ่ยถามทุกคน เมื่อได้ยินดังนั้นคนรอบข้างต่างส่ายหน้าราคาเป็นธรรมมาก พังอวินพยักหน้าพลางหยิบกระดาษราคาของหลินเย่ว์และเซี่ยวีปินออกมาอ่านผลคะแนน ผลการประเมินของหลินเย่ว์คือ 700,000 ส่วนของเซี่ยวีปินก็คือ 700,000 เช่นกัน ส่วนต่างของราคาไม่เกิน 10%ดังนั้นได้คะแนนเต็มทั้งคู่แต่เมื่อพิจารณาจากเวลาที่ใช้ไปหินชิ้นนี้หลินเย่ว์ได้คะแนนเต็มส่วนเซี่ยวีปินได้ 95 คะแนนมีใครคัดค้านไหม เมื่อสบสายตาอันแหลมคมของพังอวินหลินเย่ว์และเซี่ยวีปินต่างก็ส่ายหน้าพร้อมกัน หากฝีมือเป็นรองคนอื่นก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ให้ได้การแพ้นั้นไม่น่าอายแต่การแพ้แล้วไม่ยอมรับต่างหากที่น่าละอาย นี่คือหนึ่งในหลักการใช้ชีวิตของเซี่ยวีปิน เมื่อเห็นสัญญาณจากพังอวินหลินเย่ว์ก็เดินกลับไปที่เครื่องตัดหินอีกครั้งเริ่มลงมือตัดชิ้นที่สองปรับใบเลื่อยเดินเครื่องและกรีดลงไป ไม่นานนักหินชิ้นที่สองก็ถูกตัดออก นี่คือหินที่มีรอยร้าวและรอยร้าวนั้นส่งผลต่อเนื้อหยกอย่างชัดเจนเพื่อป้องกันไม่ให้รอยร้าวลุกลามตอนที่พังอวินจัดการกับหินเขาจึงระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะเกรงว่าจะไปกระทบรอยร้าวให้ขยายตัวจนส่งผลต่อผลลัพธ์สุดท้ายโชคดีที่ทักษะของพังอวินสูงส่งนักจึงไม่แตะต้องโดนรอยร้าวนั้นเลย หยกในหินชิ้นที่สองถูกขุดออกมาอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นหยกในมือพังอวินผู้คนรอบข้างต่างอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความเสียดายหินดีๆเช่นนี้กลับมีรอยร้าวทำให้มูลค่าของหยกต้องลดฮวบลงไปมาก พังอวินพิจารณาสภาพโดยรวมของหยกแล้วกับประมาณราคาอย่างระมัดระวัง 2,700,000 มีความเห็นอื่นไหม หลินเย่ว์และเซี่ยวีปินส่ายหน้าอีกครั้งหินก้อนนี้มีค่าเท่านี้จริงๆหรืออาจจะสูงกว่านิดหน่อยด้วยซ้ำหลินเย่ว์รู้ตัวว่าการประเมินของเขาคลาดเคลื่อนไปอีกครั้งแต่โชคดีที่มันไม่มากเกินไป2,500,000ไม่ได้คลาดเคลื่อนเกิน 10% ของ 2,700,000 เมื่อเห็นว่าทั้งสองไม่มีข้อโต้แย้งพังอวินจึงหยิบราคาออกมาอ่านต่อ ผลประเมินของหลินเย่ว์คือ2,500,000ส่วนของเซี่ยวีปินคือ2,400,000หลินเย่ว์ได้คะแนนเต็มส่วนราคาของเซี่ยวีปินคลาดเคลื่อนเกิน 10% จากราคาประเมินกลางเมื่อพิจารณาจากเรื่องเวลาประกอบกันดังนั้นหินก้อนที่สองหลินเย่ว์ได้คะแนนเต็มส่วนเซี่ยวีปินได้ 99 คะแนนมีความเห็นไหม ผังอวินกล่าวพลางมองไปที่หลินเย่วและเซี่ยวีปินโดยเน้นไปที่หลินเย่วเป็นพิเศษ เขาสงสัยจริงๆว่าหลินเย่วประเมินออกมาได้อย่างไรแถมยังใช้เวลาสั้นเพียงนั้นให้ผลลัพธ์แบบนี้ตัวเขาเองก่อนหน้านี้ก็เคยคาดการไว้ซึ่งราคาก็ใกล้เคียงกับเซี่ยวีปินที่ 2,450,000 แต่หลินเย่วกลับเก่งกาจกว่าเข้าใกล้ราคาจริงมากกว่าเสียอีก เจ้าเด็กนี่มันเป็นสัตว์ประหลาดมาจากไหนกันแน่แข็งแกร่งเกินไปแล้วหลินเย่วและเซี่ยวีปินส่ายหน้าอีกครั้งนิสัยที่เที่ยงตรงดั่งเหล็กของพังอวินแสดงออกมาอย่างชัดเจนในการให้ราคาทุกครั้งที่ให้ราคาและคะแนนนั้นเป็นธรรมยิ่งนักไม่มีการลำเอียงแม้แต่น้อยพวกเขาย่อมไม่มีข้อโต้แย้งต่อไปคือหินก้อนที่3ตอนนี้หลินเย่วคว้าคะแนนเต็มร้อยมา2ครั้งซ้อนทิ้งห่างเซี่ยวปีปินไปถึง15คะแนนหากดูจากผลลัพธ์2ก้อนแรกหลินเย่วมีฝีมือแกร่งกล้าจนแทบไม่มีโอกาสผิดพลาดใหญ่โตย่อมยากจะถูกพลิกแซงได้อีกทั้งเวลาที่เขาใช้ในก้อนที่3ก็น้อยกว่าเซี่ยววีปินซึ่งอาจจะได้เพิ่มอีก5คะแนนช่องว่าง20แต้มนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะไล่ตามทันภายใต้เทคนิคการตัดหินอันทรงพลังของหลินเย่วหินชิ้นที่3ก็ถูกเปิดออกอย่างรวดเร็วครั้งนี้ไม่ได้ตัดเพียงครั้งเดียวแต่เป็น2มีดเพราะพังอวินขีดเส้นไว้2เส้นเส้นหนึ่งอยู่ตรงเสียนขนหมูป่าและอีกเส้นหนึ่งตรงลายดอกสนเกสรดอกไม้หินถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนพังอวินไม่ได้สนใจส่วนกลางและส่วนที่มีเสียนขนหมูป่าแต่ลงมือจัดการกับส่วนที่เป็นลายดอกผักบุ้งครามโดยตรง บทที่ 458 ผลลัพธ์สุดท้ายคราวนี้ท่าทางของผังอวินในการเจียนหินหยกดูจะเปลี่ยนไปจาก2ครั้งแรกอย่างสิ้นเชิง เขาทั้งสุขุมและละเอียดลอราวกับไม่ได้กำลังเจียนหินแต่เหมือนกำลังค่อยๆปอกเปลือกไข่อย่างตั้งใจและแม่นยำหลินเย่ว์ไม่เคยเห็นเทคนิคการเจียนหินแบบนี้มาก่อนเขาจึงจ้องมองตาไม่กระพริบพร้อมกับจำลองภาพในหัวไปด้วยถือเป็นการครูพักลักจำอย่างหนึ่งไม่กี่นาทีต่อมาหยกก็ถูกตัดออกมาอย่างสมบูรณ์ทันทีที่เห็นหยก2ชิ้นนี้ผู้คนรอบข้างต่างพากันอุทานด้วยความทึ่งหยกชั้นยอดทั้งเนื้อความใสและสีเรียกได้ว่าไร้ที่ติปกติแล้วนอกจากสัตว์ประหลาดอย่างหลินเย่ว์ใครจะไปเปิดเจอหยกงามขนาดนี้บ่อยๆแถมยังเป็นหยกที่ได้มาจากก้อนหินที่มีเสียนขนหมูป่าซึ่งยากมากที่จะพบเนื้อดีๆอยู่ข้างในหลังจากส่งหยกให้ผู้เฒ่าเมิ่งผังอวินก็เริ่มเจียนหินส่วนที่เหลือที่มีเสียนขนหมูป่านั้นต่อแต่เจียนไปเพียงครึ่งเดียวเขาก็ล้มเลิกเพราะเนื้อหยกข้างในเละเทะจนดูไม่ได้ยิ่งตัดไปก็ยิ่งเสียดายของสู้หยุดไว้แค่นั้นยังดีกว่าผังอวินพิจารณาหยกที่ตัดออกมาตอนแรกเทียบกับซากหินที่เหลือเขาคำนวณในใจครู่หนึ่งก่อนจะประกาศราคาออกมาที่14ล้านหยวนสำหรับการประเมินหยกมูลค่าระดับ10ล้านขึ้นไปค่าความคลาดเคลื่อนต้องไม่เกิน5% ถึงจะได้คะแนนเต็มเมื่อได้ยินสิ่งที่ผังอวินพูดหลินเย่ว์ก็พยักหน้าเห็นด้วยในใจเกณฑ์5% ถือว่าสูงมากเพราะหยก10ล้านคลาดเคลื่อน5% ก็คือ500,000หยวนเข้าไปแล้วถ้าพลาดไป500,000ในการซื้อขายจริงถือว่าเสียหายหนักความจริงคลาดเคลื่อนแค่แสนเดียวก็ถือว่าเยอะแล้วหลินเย่ว์รู้ตัวดีว่าราคาที่เขาประเมินนั้นคลาดเคลื่อนไปเกิน5% ต่ำไป 1.5 แสนหยวนจึงไม่ได้คะแนนเต็มแต่เขาก็พอใจกับราคานี้แล้วขณะเดียวกันมันก็เป็นสัญญาณเตือนสติเพราะหินทั้ง3ก้อนราคาสุดท้ายล้วนสูงกว่าที่เขาคาดการไว้ ดูเหมือนทักษะการพนันหินของเรายังไม่ถึงขั้นที่สุดแถมการจับกระแสราคาหยกในตลาดก็ยังไม่แม่นยำพอต้องพยายามมากกว่านี้หลินเย่ว์เป็นคนประเภทที่มองเห็นข้อด้อยของตัวเองเสมอแต่เขาก็ไม่ลืมมองเห็นจุดแข็งเช่นกันการรู้จักทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนคือก้าวแรกของการเข้าใจตนเองและเพราะเขาทำได้เขาจึงประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง พังอวินหยิบกระดาษที่มีตัวเลขของหลินเย่ว์และเซี่ยวีปินขึ้นมาอีกครั้งแล้วประกาศคะแนนหลินเย่ว์ประเมินราคาไว้ที่ 13.15 ล้านส่วนเซี่ยวีปินประเมินไว้ 12 ล้านทั้งคู่คลาดเคลื่อนเกิน5%จึงไม่มีใครได้เต็มแต่เมื่อพิจารณาจากเวลาที่ใช้ผลสรุปของหินก้อนที่ 3 หลินเย่ว์ได้ 95 คะแนน ส่วนเซี่ยวีปินได้ 90 คะแนนผลการแข่งของพวกเธอสองคนออกมาแล้วนะฮือฉันคงไม่ต้องประกาศผู้ชนะมั้งพังอวินคิดว่าควรเหลือทางถอยให้เซี่ยวีปินบ้างไม่ควรทำให้เขาอับอายเกินไปแม้เซี่ยวีปินจะไม่โดดเด่นเท่าอีก3คนที่เหลือแต่ก็นับว่าเป็นต้นกล้าที่เก่งกาจและมีอนาคตไกล คนจาก3ตระกูลใหญ่แล้วไงล่ะใช่ว่าคนในตระกูลใหญ่จะไม่มีคนดีเสียหน่อยถึงพังอวินจะเป็นคนหัวรั้นแต่ในบางเรื่องเขาก็รู้จักยืดหยุ่นยินดีด้วยเซี่ยวีปินกล่าวพร้อมรอยยิ้มเขาทำใจยอมรับผลลัพธ์มาตั้งนานแล้วจึงไม่มีเหตุผลที่ต้องเศร้าเสียใจ ขอบคุณหลินเย่ว์ตอบกลับด้วยรอยยิ้มเช่นกันเขารู้ดีว่านาทีนี้คำพูดปลอบใจตามมารยาทคือการดูถูกอีกฝ่ายสิ่งที่ควรพูดเขาก็พูดไปหมดแล้วตอนนั้นเองเหอโย่จ้างก็เดินเข้ามาแล้วชกเข้าที่หน้าอกของหลินเย่ว์แรงๆทีหนึ่งนี่คือวิธีการร่วมแสดงความยินดีตามแบบฉบับของเขาหลินเย่ว์ชกคืนไปหนึ่งทีสื่อความหมายง่ายๆว่าฉันชนะแล้วนายก็ต้องสู้ๆนะเหอโย่จ้างพยักหน้าให้หลินเย่ว์ก่อนจะหันไปหาพังอวินผู้อาวุโสครับช่วยตัดหินที่เหลืออีก3ก้อนเลยเถอะครับให้พวกเราได้เห็นผลลัพธ์สุดท้ายเสียทีเมื่อได้ยินดังนั้นพังอวินมองสลับไปมาระหว่างเหอโย่จ้างและฮวาหรูเยียนเขาเผยรอยยิ้มบางๆแล้วพยักหน้าตกลงคนงานช่วยกันยกหิน3ก้อนที่เหลือไปที่เครื่องตัดหลินเย่ว์เริ่มเดินเครื่องและจัดการตัดหิน3ก้อนนั้นอย่างรวดเร็วเมื่อเทียบกับความเร็วของหลินเย่ว์แล้วพังอวินกลับทำงานช้ามากเขาประณีตกับทุกก้อนจนหลินเย่ว์ตัดเสร็จหมดแล้วพังอวินยังตัดหยกออกมาไม่ได้แม้แต่ชิ้นเดียวผ่านไป10 นาทีพังอวินถึงจัดการตัดหินหยกดิบทั้ง3ก้อนออกมาได้สำเร็จหินก้อนแรกราคา 3.7 แสนก้อนที่2 1.3 ล้านก้อนที่3 7.5 ล้านพวกเธอมีความเห็นยังไงไหมพังอวินหันไปถามเหอโย่จ้างและฮวาหรูเยียนทั้งสองคนส่ายหน้าพร้อมกันอย่างใจตรงกันตอนนี้ถึงเวลาประกาศผลสุดท้ายแม้จะไม่เกี่ยวกับตัวเองโดยตรงแต่หลินเย่ว์กลับรู้สึกตื่นเต้นยิ่งกว่าเจ้าตัวอย่างเหอโย่จ้างเสียอีกเขาไม่อยากเห็นพี่น้องของเขาต้องเสียใจหลินเย่ว์หันไปมองเหอโย่จ้างเห็นเขามีรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าจึงเริ่มเบาใจลงราคาที่ฮวาหรูเยียนประเมินไว้คือ 3.7 แสน 1.28 ล้านและ 7.45 ล้าน แม่นยำมาก หลินเย่ว์ตกใจกับฝีมือของฮวาหรูเยียนทุกก้อนคลาดเคลื่อนไม่เกิน10%แถมบางก้อนไม่ถึง5%ด้วยซ้ำที่น่าทึ่งที่สุดคือราคาหินก้อนแรกของเธอตรงกับที่ผังอวินประเมินไว้แป๊ะๆนี่แหละคือของจริง สิ่งที่หลินเย่หวังในตอนนี้คือขอให้ราคาของเหอโย่จ้างคลาดเคลื่อนไม่เกิน10%เช่นกันแม้จะคลาดเคลื่อนมากกว่าแต่เขาก็ยังชนะได้เพราะใช้เวลาน้อยกว่ามิเช่นนั้นผลแพ้ชนะคงยากจะคาดเดา ราคาที่เหอโย่จ้างประเมินไว้คือ 3.8 แสน 1.29 ล้านและ 7.48 ล้าน นั่นแหละ หลินเย่ว์โห่ร้องในใจความกังวลมาลายหายไปสิ้น เมื่อได้ยินผลลัพธ์เหอโย่จ้างและฮวาหรูเยียนก็สบตากันแล้วยิ้มออกมาสายตาของทั้งคู่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน ผลสุดท้ายฉันก็ไม่ประกาศแล้วนะทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้ว พังอวินยิ้มพลางเดินไปหาทั้งคู่แล้วกระซิบเบาๆ ยินดีด้วยนะทั้งสองคนแต่ฉันขอเตือนไว้อย่างหนึ่งเส้นทางที่พวกเธอจะลงเอยกันอาจยังมีอุปสรรคใหญ่รออยู่ พ่อหนุ่มมั่นใจไหม เหอโย่จ้างสบตาผังอวินแล้วพยักหน้าอย่างหนักแน่นแววตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ดี ผังอวินหัวเราะร่าตบไหล่เหอโย่จ้างแรงๆก่อนจะเดินไปที่ประตูตาเฒ่าเมิ่งพวกเรากลับกันได้แล้ว ผู้เฒ่าเมิ่งมองตามหลังผังอวินไปอย่างงงๆก่อนจะรีบตะโกนถามเฮ้ยตาเฒ่าผัง แกลืมเรื่องสำคัญอะไรไปหรือเปล่า ผังอวินตอบโดยไม่หันกลับมามองไม่ลืมหรอก แค่อยากจะเพิ่มของลงไปอีกหน่อยพรุ่งนี้ค่อยให้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นผู้เฒ่าเมิ่งก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกเขาหันมาหาหลินเย่ว์แล้วพูดชมดีมาก ทำได้ดีมาก ถ้าตอนนั้นฉันเก่งได้สักครึ่งหนึ่งของเธอชีวิตคงไม่แย่ขนาดนั้น ท่านผู้เฒ่าเมิ่งกล่าวชมเกินไปแล้วครับหลินเย่ว์ถ่อมตัวเขายังรู้สึกเขินอายเวลาได้รับการยกย่องจากผู้อาวุโส เกินไปที่ไหนฉันพูดความจริงฉันไปก่อนน่าจะไปดูว่าตาเฒ่าผังมันจะมาไม้ไหนอีก พูดจบผู้เฒ่าเมิ่งก็รีบตามผังอวินไปทันที เมื่อผู้อาวุโสทั้งสองจากไปในลานหินก็เหลือเพียงคนงานที่กำลังเก็บกวาดกับพวกเขาสี่คนทั้งสี่คนมองหน้ากันแล้วยิ้มออกมาก่อนจะพากันเดินออกไปที่ประตูหน้า ตอนนี้คนข้างนอกเริ่มบางตาลงแล้ว แต่ยังมีบางคนที่ยังปักหลักรออยู่พอเห็นหลินเย่ว์และพวกเดินออกมาก็ตาเป็นประกาย ทันใดนั้นผู้คนรอบข้างก็พากันกรูเข้ามาหา พวกหลินเย่ว์ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเบียดฝูงชนออกมาแม้คนเหล่านั้นจะไม่กล้าเอ่ยปากถามว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในแต่พวกเขาก็อยากรู้อยากเห็นเป็นธรรมดาหลังจากพวกหลินเย่ว์จากไปทุกคนต่างพยายามชะโงกหน้าเข้าไปดูในร้านแต่เห็นเพียงคนงานที่กำลังยุ่งอยู่เท่านั้นไม่เห็นสิ่งอื่นใดนั่นยิ่งทำให้พวกเขาผิดหวังและสงสัยใคร่รู้มากขึ้นไปอีก